สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตริย์ให้กับผู้ที่เกิดปีจอ การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงของปากหลังเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดปีจอนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวปีจอครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังของเดือนพฤศจิกายน โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่ง ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีจอในช่วงปักหลังของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ The Devil ไพ่ The Devil นั้นถ้าหากว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่จะดูน่ากลัวสักนิดหนึ่งนะครับ ด้านบนนั้นเป็นรูปของปีศาจหน้าตาละไม้คล้ายกับอวัยวะเพศหญิง ด้านล่างนั้นเป็นรูปของผู้หญิงและก็ผู้ชายเปลือยเปล่า แล้วก็มีโซ่ตรวนผูกมัดเข้าหากัน ความหมายโดยแท้จริงของไพ่ใบนี้นั้นมันเป็นเรื่องของกิเลสตัณหาความอยากทั้งมวลนั่นเองนะครับ ที่มันอยู่ในหัวจิตหัวใจอยู่ในสันดานของมนุษย์ของเราทุกคนนั่นเอง เพียงแต่ว่าตัวเราเองนั้นจะควบคุมมันได้ดีมากน้อยเพียงใด แต่ถ้าหากว่าตัวเราเองนั้นควบคุมมันไม่ได้ หรือว่าควบคุมมันได้ไม่ดีพอ นั่นก็หมายความว่าตัวเราเองนั้นจะลุ่มหลงกับสิ่งมึนเมา ยาเสพติดการพนัน หรือแม้กระทั่งเรื่องของกามารมณ์ในลักษณะแบบนี้ อาจจะทำผิดต่อศีลธรรม อาจจะทำผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ ตัวท่านเองนั้นอาจจะไปลุ่มหลงเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น ของมึนเมาสุรานารี หรือว่าจะเป็นเรื่องของการพนันยาเสพติด หรือแม้กระทั่งความลุ่มหลงเกี่ยวกับทางด้านของกามารมณ์ในลักษณะแบบนี้ อาจจะทำให้ตัวเราเองนั้นทำผิดศีลธรรม ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไปผิดลูกผิดเมียเขาในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ The Devil นี่ยังต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการถูกหลอกถูกโกงด้วย บางทีอยู่ที่บ้านเฉยๆนะครับ ก็มีคนติดต่อเข้ามา พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เซ็นเตอร์ต่างๆอะไรพวกนี้ ให้ระมัดระวังอย่าไปฟังมากนะครับ เดี๋ยวจะถูกหลอกถูกโกงได้ หรือแม้กระทั่งคนมาชักชวนให้ไปลงทุนทำนู่นทำนี่ โดยเอาผลประโยชน์ต่างๆมาล่อ ก็ขอให้ตัวท่านเองนั้น อย่าหลงเชื่อคนง่าย อย่าโลภนั่นเองนะครับ มีไพ่ The Devil ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของท่านนั้น บางทีอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจเทาๆ การงานเทาๆ ธุรกิจกลางคืนผับบาร์คาราโอเกะอะไรในลักษณะแบบนี้ บางท่านนั้นเป็นเจ้ามือหวยเถื่อนอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ผู้ที่เกิดปีจอครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตถ้าว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปีจึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างก็คือตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่ที่ดีที่สุดหรือว่าไพ่สูงสุดของผู้ชายเลยก็ว่าได้ไพ่ใบนี้นั้นจะมีความโดดเด่นมากๆในด้านของอาชีพการงานนั่นเองนะครับคนที่ทำงานรับราชการมีโอกาสที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆและก็คนที่เป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติกระแสความนิยมของพี่น้องในพื้นที่ของท่านนั้นยังดีมากๆและคนที่ได้ไพ่ใบนี้มีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งสำคัญสำคัญทางการเมืองนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็หมายความว่าการงานของท่านนั้นมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งจากพนักงานปฏิบัติการธรรมดาขึ้นไปสู่ทางด้านของระดับผู้บริหารก็คือผู้จัดการผู้อำนวยการหรือว่าผู้บริหารระดับสูงมีการปรับเงินเดือนใหม่ปรับอัตราค่าจ้างใหม่ขึ้นไปสู่รายได้ระดับสูงในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิยังตีความหมายได้ว่าดวงการงานของท่านนั้นมีโอกาสที่จะทำงานร่วมกับชาวต่างชาติบริษัทต่างชาติหรือว่าบางทีบางท่านนั้นจะต้องเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปท่องเที่ยวเพื่อไปศึกษาหรือว่าเพื่อไปดูงานเพื่อไปทำงานในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิคนที่มีอาชีพส่วนตัวเจ้าของธุรกิจกิจการอาชีพอิสระก็หมายความว่าจะขายดีมากยิ่งขึ้นก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าในช่วงปากหลังของเดือนพฤศจิกายนช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วง High Season การค้าการขายต่างๆเนี่ยมันจะคึกคักมากยิ่งขึ้นนักท่องเที่ยวผู้คนเดินทางค่อนข้างเยอะผู้คนจะใช้เงินค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกันฉะนั้นจะทำให้ธุรกิจการค้าการขายของท่านนั้นขายดิบขายดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงแล้วแล้วก็ตัวท่านเองนั้นก็จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานไม่แพ้ผู้ชายเลยจริงๆนะครับไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิเนี่ยบางคนถือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลเป็นคนที่มีบารมีเป็นคนกว้างขวางในพื้นที่นั้นๆอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชถ้ามีไพ่ใบนี้หมายความว่าผู้ที่เกิดปีจอหลายๆท่านจะได้มีโอกาสทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนในช่วงนี้นึกอยากจะทำบุญขึ้นมาไปทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานบางทีบางท่านนั้นไปฝึกจิตนั่งสมาธิปลีกวิเวกในลักษณะแบบนี้ถือว่าดีมากๆเป็นการยกระดับจิตใจ ของตัวท่านให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดปีจอนั้นมีโอกาสที่จะได้ศึกษาต่อหรือว่าคนที่เรียนคนที่ศึกษาอยู่ในตอนนี้ผลการสอบผลคะแนนต่างๆนั้นค่อนข้างดีนั่นเองนะครับผมถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้หรือบางท่านที่ต้องการอยากจะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นคนที่จบปริญญาตรีจะไปศึกษาต่อปริญญาโทปริญญาเอกทั้งในประเทศและต่างประเทศก็จะสมหวังนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีจอนั้นเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ฉะนั้นดวงการงานของท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆคนที่ทำงานอยู่ในแวดวงการศึกษาเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นนักปราชญ์คนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นเภสัชกรนี่นะครับหมายความว่าการงานของท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆนั่นเองนะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชผู้ที่เป็นผู้ประกอบการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการให้เช่าวัตถุมงคลเช่นเช่าพระมีแผงพระอะไรต่างๆพวกนี้นะครับรวมไปถึงบางท่านนั้นที่มีการเปิดร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์นะฮะอันนี้ก็จะขายดีมากๆนั่นเองนะครับคนที่ขายอุปกรณ์การเรียนอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะดีด้วยเช่นกันถ้าหากว่ามีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับดังนั้นถ้ามีไพ่ใบนี้ตามที่ผมบอกไปว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่และดวงชะตาของท่านนั้นจะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองหาโอกาสไปทำบุญจะเสริมดวงดีมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่หกดาบไพ่หกดาบนั้นยังหมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดปีจอนั้นมีโอกาสที่จะได้ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปรีแลกซ์บางทีบางท่านก็หาวันหยุดนี่แหละนะครับไปรีแลกซ์ไปขึ้นเขาขึ้นดอยไปสัมผัสกับธรรมชาติบางทีบางท่านนั้นถือโอกาสนะครับมีวันหยุดเหลืออยู่ก็คือลาพักร้อนเลยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับอากาศในช่วงนี้ถ้าไปขึ้นเขาขึ้นดอยจะดีนะฮะสำหรับคนที่ชอบอากาศเย็นๆชอบไปดูทะเลหมอกอะไรประมาณนี้ในช่วงนี้จะสวยบรรยากาศก็ดีด้วยนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้คนที่ค้าขายอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำจะดีเช่นขายน้ำแข็งน้ำดื่มต่างๆนี่นะครับพวกร้านโล่งร้านเหล้านี่นะฮะช่วงนี้คนท่องเที่ยวคนใช้จ่ายกันค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้คนที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำเช่นขายกาแฟกาแฟน้ำหวงน้ำหวานนะครับคนที่เลี้ยงปลานะฮะเลี้ยงปลาในกระชงกระชังเลี้ยงปลาในบ่ออย่างนี้เป็นต้นหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นชาวประมงนะครับคนที่ขายเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างประเภทที่เป็นประปาเช่นพวกท่อน้ำก๊อกน้ำหรือว่าพวกเครื่องสุขภัณฑ์ทั้งหลายในลักษณะแบบนี้จะขายดีมากๆถ้าว่ามีไพ่ใบนี้ถือว่าถูกโฉลกกับดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีจอนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่สเตรนไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งไพ่ใบนี้ตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของท่านนั้นมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้าง งานการอะไรต่างๆพวกนี้ค่อนข้างหนักนั่นเองนะครับความรับผิดชอบต่างๆของท่านค่อนข้างเยอะนั่นเองดีแล้วที่ตัวท่านเองนั้นจะได้มีโอกาสไปพักผ่อนหย่อนใจไปรีแลกซ์ไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนั่นเองนะครับไม่เช่นนั้นชีวิตของท่านจะเครียดมากจริงๆนะฮะไพ่ Strength ไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งนั้นอยากให้ตัวท่านเองนั้นอดทนเข้มแข็งเอาไว้ชัยชนะความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้มาง่ายๆนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าหากผู้ที่เกิดปีจอเป็นคนที่รักสัตว์เลี้ยงเช่นเลี้ยงสุนัขหรือว่าแมวอย่างนี้เป็นต้นมีโอกาสที่จะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่สิบไม้เท้านะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่สิบไม้เท้านั้นน่ะหมายความว่าดวงการงานของท่านค่อนข้างหนักเหนื่อยนั่นเองนะครับดวงการงานของท่านบางทีอาจจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนจำนวนมากๆเช่นคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็หมายความว่าลูกค้าของท่านนั้นมากขึ้นเยอะขึ้นนะครับนั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองมีโอกาสที่จะได้เจอคนหรือว่าให้บริการผู้คนมากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัยหรือว่าคนที่ทำงานอยู่ใน Head Office ซึ่งมีคนทำงานเยอะๆคนที่ทำงานโรงงานอะไรต่างๆพวกนี้หรือว่าตอนนี้ตัวท่านเองนั้นที่ทำงานโรงงานนี่นะครับก็กำลังคิดที่จะมีการขยับขยายสำหรับคนที่เป็นผู้บริหารตอนนี้ค่อนข้างที่จะเครียดงานหนักรับผิดชอบเยอะไม่มีเวลาเป็นของตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คราวนี้มันมีไพ่อยู่ใบหนึ่งที่ผู้ที่เกิดปีจอต้องระมัดระวังก็คือไพ่เดทที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่เดทนั้นเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่ให้ระวังเรื่องของสุขภาพตัวท่านเองนั้นทำงานหนักไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนี่นะครับให้ระวังไว้ด้วยว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้แต่ว่าไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สามกับตำแหน่งที่หก สองตำแหน่งเนี่ยเป็นตำแหน่งของญาติผู้ใหญ่บางทีอาจจะไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านโดยตรงแต่อาจจะเกิดขึ้นกับพ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายคุณลุงคุณป้าญาติผู้ใหญ่ของท่านนั้นเจ็บป่วยกระทันหันหรือว่าเจ็บป่วยหนักต้องจากเราไปในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองแต่อาจจะไม่ถึงขนาดที่ว่าจากเราไปนะครับเพราะว่ามีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชก็หมายความว่ามีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นั่นเองนะครับ แต่ยังไงก็ตามแต่ก็อยากจะให้ผู้ที่เกิดปีจอนั้นได้มีโอกาสนะครับทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนหาโอกาสทำบุญใส่บาตรบ้างนะครับหรือว่าถวายสังฆทานหรือถ้าหากว่าอยู่ที่บ้านก็คือสวดมนต์ไหว้พระฝึกจิตนั่งสมาธิแล้วก็มีการแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราจะทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆหรือว่าจะทำบุญด้วยการให้ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลานะครับร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือไม่ว่าจะทำบุญใดๆก็ตามแต่ควรที่จะมีการกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดปีจอเลยก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดปีจอกันบ้างว่าดวงการเงินการทองของท่านในช่วงปากหลังของเดือนพฤศจิกายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวท่านเองมีไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ด ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานธุรกิจการค้าการขายของท่านนั้น จะทำให้ตัวท่านหาเงินได้เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับ การค้าการขายจะมีลูกค้ามาอุดหนุนเยอะแน่นอนยอดขายเยอะผลกำไรผลต่างก็จะได้เยอะนั่นเองนะครับ แต่ว่าไพ่ใบนี้เมื่อได้เงินเข้ามาเยอะ บางทีบางท่านนั้นจะต้องมีค่าใช้จ่ายตามมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน บางทีบางท่านนั้นก็บอกว่าถ้าได้เงินก้อนนี้เข้ามาก็อยากจะไปซื้อของสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นรางวัลให้กับชีวิตบ้าง เช่นกระเป๋าสวยๆนะครับ หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าสวยๆ หรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับ ที่เราวาดหวังเอาไว้อยากจะได้มานานแล้วอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่เจ็ดเหรียญถือว่าดวงการเงินของท่านนั้นในช่วงปากหลังของเดือนพฤศจิกายนของผู้ที่เกิดปีจอจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น หากที่ผ่านมาตัวท่านเองนั้นมีปัญหาติดขัดด้านการเงินการทอง พอเข้ามาสู่ในช่วงปากหลังนั้น การค้าการขายนะฮะ เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าขายนั่นเอง ก็จะทำให้ตัวท่านเองหาเงินได้เยอะมากขึ้น บางทีบางท่านนั้นอาจจะได้เอาเงินไปลงทุนขยับขยายธุรกิจกิจการของตัวเอง บางท่านที่เคยเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามานาน อยากจะทำธุรกิจอิสระ อยากจะทำอาชีพอิสระในลักษณะแบบนี้ จะได้ลงทุนในช่วงปากหลังของเดือนพฤศจิกายน ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงขยันขันแข็งต่อสู้นะครับ แล้วชัยชนะความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดปีจออย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดปีจอกันบ้างว่า ดวงความรักของท่านในช่วงปากหลังของเดือนพฤศจิกายนนั้น จะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่หกดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่หกไพ่หกดาบนี่ถ้าเป็นเรื่องของสภาพจิตใจคือสภาพจิตใจค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่ายในช่วงนี้ คนที่มีความรักคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว บางทีอาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะครับ มาพูดดีกับเรามาจีบเราในลักษณะแบบนี้ ให้ระวังด้วยนะครับว่าจะมีโอกาสคบกันแบบลับๆ มีโอกาสที่จะคบซ้อน เพราะว่าไพ่ The Devil ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่ง แล้วก็ไพ่ The Lover ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปด ไพ่สองใบเนี่ยมีความหมายใกล้เคียงกัน ก็คือว่ามีโอกาสที่จะคบซ้อน มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาในชีวิต ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักของท่านนั่นแหละ อาจจะไปมีกิ๊กมีกั๊กนะครับ นอกใจท่านในลักษณะแบบนี้ ก็ต้องดูแลกันให้ดีด้วยก็แล้วกันนะครับผม คนที่มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้ว ตัวท่านเองนั้นมีไพ่เดทอยู่ในตำแหน่งที่สาม ไพ่เดทเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของเคราะห์ภัย มันไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นเฉพาะเรื่องของสุขภาพร่างกายเท่านั้น แม้กระทั่งความรัก ตัวท่านเองนั้นก็มีโอกาสนะครับที่จะเลิกราหย่าร้างกัน ถูกจับได้นะฮะ ปัญหาความรักซ้อนในลักษณะแบบนี้ ปัญหานี้แหละจะนำพาให้ผู้ที่เกิดปีจอนั้น มีโอกาสที่จะเลิกรากันได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้า ถ้าเป็นคนรักคู่รักของท่านนั้น บางทีนะครับถ้าเป็นคนไทยนั้นอาจจะเป็นคนที่มียศมีตำแหน่ง มีอาชีพการงานที่ดี หรือว่ามีธุรกิจของตัวเอง หรือว่าอาจจะเป็นคนกว้างขวางในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้หรือถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ได้ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายก็คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรัก บางทีบางท่านนี่นะครับมีโอกาสที่จะได้คู่ได้แฟนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่า คนอายุมากกว่านะครับเข้ามาจีบมารักมาชอบท่าน อาจจะอายุห่างกัน ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปีในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีจอในช่วงปากหลังของเดือนพฤศจิกายน โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีจอทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ